สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับพบกันที่ MitsuAutohaus ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะครับวันนี้พบกับเจ้าตัว Pajero Sport Elite Edition สีดำนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคา 1,529,000 บาทนะครับ วันนี้เรามีได้รับเกียรติจากเซลล์สกิลน้องตั้มนะครับอันดับ5ของประเทศครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ อันนี้น้องเขามา <laughs> เป็นตากล้องให้นะจ๊ะเรามาดูคันนี้มันแต่งอะไรบ้างนะครับ ไม่เจอหน้าเซลล์หน้าไม่เจอหน้าเซลล์ต้องมานานนะครับพอดีน้องเขาไปทำงานกันก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีใครว่างมาถ่ายให้เรานะฮะเราไม่มีทีมงานเราอาศัยกันถ่ายกันเองนะครับอย่างแรกเลยฟิล์มเซรามิก 3M นะครับเป็น 50 กับ 70% นะครับผมมันจะประมาณนี้มองเข้าไปมันจะมืดนะฮะแต่มองออกมาเนี่ยมันจะสว่างนะครับเป็นฟิล์ม ลักษณะพิเศษของพวกฟิล์มเซรามิกนะจ๊ะ โลโก้ Pajero Sport ถูกแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นจากโรงงานนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับผมกระจังหน้าสีดำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เซลต้องก็จะทำตัว C wrap เป็นสีดำให้นะครับเป็นสีดำเงานะครับเพิ่มด้วยตัวนี้ครับขอบนี่เลย ขอบตัวนี้เป็นขอบตัวขอบ ครอบไฟหน้านะครับผมให้รถคันหน้าเนี่ยมันดูสปอร์ตมีคมมากขึ้นเหมือนผู้หญิงเขียนตาครับจะมีอายไลเนอร์
ค่ะ
มันจะดูโฉบเฉี่ยวคมมากขึ้นนะจ๊ะสเกิร์ตหน้านะครับผมตัวนี้เป็นตัว ไรเดอร์นะครับผมมีตัวไฟ daylight ให้นะครับวิ่งตลอดกลางวันกลางคืนมีให้หมดเลยนะครับตัวนี้เป็นสีดำนี่ตัด แถบสีแดงนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีกล้องรอบคันให้นะครับผมอันนี้ที่ฉีดหน้า ไฟหน้านะครับผม ถ้าอยากรู้สเปคอยู่อะไรก็ถามผมได้ผมถามเซลล์น้องตั้มให้นะครับ <laughs> น้องตั้มเก่งสเปคนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อสีดำเงานะครับตัวนี้เป็นชุดเซ็ตเลยนะฮะตัวนี้เราแถมให้นะครับผมแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นตัวครอบกระจกข้างสีดำนะครับตัวนี้ปกติของตัวมันจะเป็นสีโครเมียมอันนี้เราพิเศษให้เป็นสีดำนะครับผมให้ดูสปอร์ตขึ้นนี่เลยลืมมาได้ไงนี่ตัวล้อนะครับผมมันเตอร์นะครับไม่ใช่มันเตอร์ครับยางนินโตะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแม็กนะครับผมแฮมเมอร์นะครับตัวนี้เลยด้วยความเท่สุดยอดตัวนี้นะครับเท่สุดหล่อสุดแล้วครับตัวนี้นะจ๊ะก็เวลาเลี้ยวก็มันจะพอดี ไม่ติดซุ้มไม่อะไรซุ้มวิ่งการออก speed ต้น speed ปลายเร่งแซงแล้วก็การลุยวิบากตัวนี้จะดีมากเลยนะครับผมอ่ะ ตัวนี้จะเพิ่มเติมด้วยคิ้วกันสาดข้างนะจ๊ะ มาให้นะครับนี่เลยก็ตัวนี้มือจับเนี่ยปกติเดิมจะเป็นสีโครเมียมเราเป็นสีดำให้แล้วก็ เป็นครอบข้างในเป็นสีดำให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีกาบข้าง เป็นสีดำให้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้มีแถบแดงเพราะว่าลูกค้าชอบแบบดำเงาไปเลยนะครับผมซุ้มล้อข้างหลัง นะครับผมดูสปอร์ตมากนะจ๊ะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้าย ตัวนี้ผมแนะนำนะมันจะดูข้างหลังมันจะดูเฉี่ยวมากคมมากสวยเลยฮะเห็นไหมฮะ ต้องของเดิมก็สวยอยู่แล้วนี่ก็จะดูคมไปใหญ่สวยไปใหญ่นะจ๊ะ ด้านนี้ จะเป็นตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเตะได้ เปิดดีกว่าครับ <laughs> ต้องดับเครื่องไหมถึงจะเตะได้ใช่ไหมเซลตั้ม
ต้องมีกุญแจอยู่ด้วยครับ
ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะพอดีกุญแจอยู่ข้างหน้านะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัว ฝาท้ายนะครับถาดท้ายเวลาใส่ของนะฮะแล้วก็จะมีเบาะแถว1 2 3นะครับมีแอร์ครับมีจอหน้าให้ นะครับเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับลูกค้าบางคนอยากจะติดยางอะไหล่เพิ่มก็ที่เซลต้องก็มีบริการทั้งแถมแล้วก็จำหน่ายนะครับมีหมดอันนี้ก็คือปิดนะครับปกติด้านหลังชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นท่อคู่นะครับแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าไม่ได้เพิ่มแถบตรงนี้ให้ก็คือเป็นตัวโครเมียมรถมันจะได้สะท้อนเวลากลางคืนจะได้แบบ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับบางคนชอบดำก็ดำมันก็เท่นะฮะแต่บางทีจังหวะแบบ กลางคืนมันจะมองไม่ค่อยเห็นมากถ้าเป็นดำมากก็จะมีตรงนี้ไว้สะท้อนนิดนึงสะท้อนแสงของรถคันหน้านะครับคันหลังโทษทีฮะมาด้านข้างครับผม นี่เลย ข้างๆก็จะประมาณหล่อประมาณนี้นะครับก็ซุ้มล้อกับล้อจะรับกันมากเลยนะครับผม นี่เลยครับผมข้างๆแล้วผมพาชมข้างในตัวนี้เป็นตัว กุญแจเขาเรียกอะไรคุณตั้มเรียกอะไรนะ
KOS
ฮะ
KOS
KOS นะครับผมก็รับเปิดก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้แกล้งถามเซลตั้มหน่อย <laughs> ลองสกริวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดสตาร์ทรถนะครับแล้วก็ดับเครื่องตรงนี้ตัวนี้เป็นพวกปรับระดับไฟหรี่ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับไฟออโต้ตรงนี้ตัวนี้ปรับกระจกข้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกันชนข้างหน้าเวลาความเร็วสัมพันธ์มา 15 ถึง 20 นะครับตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนี้เป็นการลื่นกันไถลนะครับแล้วก็นี้พวงมาลัย multifunction นะครับจะมีกล้องรอบคันให้เซลตั้มอ่ะ เห็นกล้องรอบคันตรงนั้นไหมนี่จะมีกล้องรอบคันตัวนี้มี Wi-Fi ด้วยใช่ไหมครับ มี Wi-Fi charger ให้ด้วยนะครับต้องคาดเข็มขัดนะครับผมถึงจะทำได้ถึงมันถึงจะทำงานบางทีลิ้นพันกันนะฮะ ดูภายในนะครับตัวนี้ เป็นสีตัวหลีกเนี่ยข้างในจะเป็นสีน้ำตาลตัดสีดำเป็นตัวเบาะเขาเรียกเบาะอะไรนะครับสะท้อนความร้อนเขาเรียก
โคเล่โมโดเล่
เขาเรียกมือเล่นะครับผม วันนี้เรามี skill อันดับ 5 ประเทศไทยมาเป็นตากล้องให้นะฮะพิเศษแค่ไหนฮะ signature มากดูด้านหลังนะครับนี่เลยพรมปูให้เรียบร้อย scuff plate เมื่อกี้ scuff plate เรืองแสงนะครับมีให้แต่เดี๋ยวผม pan ให้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีจอกว้างอันนี้ห่อหุ้มพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่เลยรถใหม่กิ๊บๆเลยนะครับรถลงวันที่ 1 เดือนที่แล้วนะฮะ อยู่ประมาณ 20 วันนะฮะขายได้แล้วอันนี้ scuff plate เรืองแสงนี่เลย เวลากลางคืนเนี่ยนางก็จะสะท้อนเข้ามาให้เราเห็นนะครับก็คือจะเห็นชัดกว่านี้นะครับสวยงามนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับ 091 009 9162 นิ้วบังกล้องครับเซลล์ตั้มโอเคครับ ก็สนใจติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับอยากจะดาวเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนเซลล์ต้องส่งได้หมดนะครับอยากดาวเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่แคมเปญอะไรเซลล์ต้องบริการได้หมดนะครับวันนี้เซลล์ต้องขอบคุณมากครับ ผิดพลั้งพลาดประการใดนะครับเซลล์ต้องขอประทานอภัยอีกทีนะครับผมรีวิวเพื่อให้ดูรถสวยรีวิวเพื่อดูโปรโมชั่นดีๆครับจากใจเซลล์ต้องนะครับบริการดีๆมีให้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ